ไหนดูสิชนคนหรือหมา เฮ้ย นาย
อะไรของกูวะเนี่ย หนีตำรวจมา กูต้องมาเจอเฮีย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้ย อย่ามาแตะกระเป๋าของผมนะ นี่ของคุณหรือไง
นี่นาย ขับชนรถฉันแล้วยังจะปากหมาอีกนะ
อ้าว คุณแห้ง ใครชนใครกันแน่ ผมก็ขับของผมมาเฉยๆ คุณนั่นแหละที่ชนผม
นี่ใครแห้งยะ ฉันน่ะนะ32 23 34ยะตบปากตัวเองเป็นร้อยปีเลย
คุณแก้วครับเอาอย่างไรครับคุณแก้ว
เดินมาชนเองได้ก็ต้องลุกเองได้สิ
อ้าว นี่คุณ ใจร้ายเกินไปปะ แล้วไหนค่าเสียหายผมอ่ะ
อ้าวไอ้น้องอย่าหัวหมอนะเฟ้ย
อ้าว ลูกพี่ ใครหัวหมอครับ ไม่เหมือนกับ คุณแห้งนี่หรอก ที่ชนแล้วหนีอ่ะ
แห้ง แกว่าใครยะ ชนแล้ว จะเอาเท่าไหร่
จะเอาเท่าไหร่เลยเหรอครับ นี่ คุณแห้ง คุณเนี่ยนะ ไม่ใช่สเปคผมเลย ไม่จะสวยด้วย โด พูดมาได้เอาเท่าไหร่ก็ได้
เฮ้ย รถด่วน
ครับผม
ออกรถ
เอาครับ
เฮ้ยคุณ
ไว้ปล่อยมันไว้นี่แหละ
เอาครับ
คุณกระเป๋าคุณ โอ้โห โอ้ย ทิ้งกูอีกแล้ว ทิ้งกระเป๋าด้วยเนี่ย เดี๋ยวก็ต้อง
เน่นางน้ำนิ่งหล่อนรู้ไหมว่าวันเนี้ยฉัน มีนัด และวันเนี้ย ฉันก็มี เผด็จศึก <laughs> และหล่อนรู้ไหมว่าคืนนี้ฉันจะ อีนี่ อีน้ำนิ่ง นี่กูพูดกับมึงนี่คุณมึงไม่ได้ยินหรือยังไงอีเวนหูมึงเป็นไรฮะหูมึงเป็นไรหูตึงหรือยังไงไปบวชชีเลยไหมถ้ามึงจะสวดมนต์ข้ามวันข้ามคืนขนาดนี้ฮะ
โอ๊ยคุณสายไหม
ทำไมฮะ
พูดอะไรนะคะ
โอ้ตาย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 
รบกวนพูดอีกรอบได้ไหมคะ
โอ้ยตายผีกูละปวดหัวอีคนใช้บ้านนี้อารมณ์ขึ้น มึงออกไปเลยมึงไปดูนู่นโน่นโน่นโน่นอีไฟใครกดกิ่งเดี๋ยวกูทุบเลยอีเวน
ไปเลยเหรอคะคุณน้ำนิ่ง
กูเหนื่อยเลยคนใช้แต่ละคนไป
ไปเลยเหรอคะ
นี่มึงยังไม่ไปอีกมึงจะไปจะกูถีบมึงออกไปฮะจะไปไหมจะไป
ไป ไปเดี๋ยว
ไปสิไป แหมแต่ละคน